สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ นี่ส่งงานกับ Honda City นะครับไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับ คันนี้จากโคมเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ ได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อมด้วย Ballast Fast10 55 วัตต์นะครับ ประกัน 10 ปีนะครับ ตามครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ โปรเจคเตอร์ 9.1 Black Edition นะครับ จะสกรีนโลโก้ร้านนะครับลิขสิทธิ์แท้ BT Premium Auto Xenon นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ นี่นะครับ แสงกลางวันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ แสงก็ยังเข้มอยู่นะครับ สูงก็สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูผ่านฟิล์มตัวครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ